ถูก
ทู
ไม่ใช่แต่ว่า จะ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 เอากี่กี่ชั้น แล้วพี่ปั๊บอยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่
เออฟูดฟูด ฟูดตำอัพ
อยู่อยู่นี่
ไม่กูว่าเอาโละ โละ iron bar ออกเอาไปทำรั้วหนามแล้วเราค่อยปิดกำแพง
ก็น่าสนใจ
เราจะปิดทันก่อนเมื่อก่อนมันมาบุกไหมล่ะพวกปรสิต
ก็วันที่ยี่สิบเอ็ดอะก็อีกสองวัน
มันบุกยี่สิบเอ็ด บุกวันที่ยี่สิบเอ็ด
ก็ ถ้าจะให้ดีอ่ะ
ใช่ป่าวะเจ็ดสามยี่สิบเอ็ด
ใช่เจ็ดสามยี่สิบ เออ
อยู่ไกลระยะการตี
พอพอมันกระแทกปุ๊บแบบเช็คเลยกรอบจะแตกเพราะว่า
หรือกูเล่นไปดีวะ
ไดนาไมต์ก็ได้ปะ
กลับไปเล่นไป
ไอ้เหี้ยนี่อีกแล้ว ดรอปเอมเมอรัล
เยี่ยมเลย
เดี๋ยวไปคราฟดาบใหม่ก่อนไหนๆก็ไหนๆแล้วมีเพชรแล้ว
เออผมกลับมาบ้านเก่า
บ้านเก่าบ้านไหน
บ้านไหน
บ้าน
บ้าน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 ภูเขา
อ๋อ
อ๋อ
มันแต่ตอนนี้ตอนนี้ที่เกิดปัญหาไม่ได้เกิดอะไรนะ บ้านเยอะเกิน บ้านเยอะเกินเมาบ้าน
ถ้าใครวางกล่องอย่างงี้วะไอ้เหี้ย
บา บาโกโจ ไอรอนบาร์เดี๋ยว
กล่องมันเต็มแล้วอ่ะ
งั้นเอาไม้สปูดมาทำเลยกัน
มันจะระเบิดบล็อกไหม ไดนาไมต์
ระเบิดหมดแหละ มั้ง
เอ้าสติ๊กกูหายไปไหนอ๋ออยู่นี่
เขาเกิดปัญหาเขาหาสติ๊กไม่เจอ
ลองซอสอ๋อต้องใช้วัตถุดิบเดิมไม่มีใยแมงมุม เจอละ
ยังมีเยอะอยู่ โอเคคาไม่เรียบร้อยขาดสติ๊กสองอัน ไม่สี่อันดิ
อืม คราฟได้ไหม
โอเคเรียบร้อยระวังเราทำรั้วเสร็จแล้วก็ อ่า เหลือแค่ว่ามันจะวางน้ำยังไงไม่ใช่วางรั้วยังไง เออพี่พับ
กูจะขุดกูจะขุดหลุมรอบ ปราสาทก่อน สูง หลุมกว้างสักสามสูงสักสาม เราจะวางหนามด้านล่าง ส่วนรั้วนี่เอาไว้กัน
โอเค
ชั้นใน
พี่ปั๊บ
เดี๋ยวทำให้ครับครับเอาไว้ก็พอ
วิธีพรวน พี่ปั๊บขอที่พรวนหน่อย
อะ
ขอที่พรวนดินหน่อย
อ่ะ
ดินแหกที่หนึ่ง ไม่ใช่ตอนนี้เราครับรวมแล้วเอ่อชุดจะอีกยี่สิบเก้าอัน รอรอครับเพิ่ม รอวัตถุดิบเพิ่ม
ธนูเหล็ก ใส่ในนี้ได้ธนูเพชรละดาบเพชรคู่ด้วย
สไปซ์
ตอนนี้กูเท่สุดๆไปเลย
อย่าเพิ่งใช้หมดนะเว้ย เพชร
ถ้าคราฟเกาะหมดก็หมด
เพชรทำโต๊ะทำอะไรกัน
ยังไม่หมดง่ายๆหรอกเหลืออีกตั้งหกสิบสี่กับอีกสี่สิบหก
ให้เพชร เพชร ไม่ใช่หรอกเพราะว่าตอนนี้ก็ไม่ได้ใช้ของเพชรกันนี่ใช้เหล็กกันอยู่
ก็ดาบยังเป็นดาบเป็นเพชรเกือบหมดแล้วอาวุธเป็นเพชรเกือบหมดแล้ว
อืม
เหลือแค่อุปกรณ์เพชรกับเกราะเพชรที่ยังไม่ทำ
อย่าบอกนะว่าเขาจะทำการสร้างประตูเนเธอร์ในบ้าน
โอ้ยเนื้อมากะไอ้นี่มันมีหัวใจสีทองด้วย
ว่า
อ๋อ
เนื้อมากะกินแล้วหัวใจเป็นทองอ่ะ
ไม่หิว เกิดปัญหาไม่หิว
เอาไปกินก่อน วิ่งไปเรื่อยเดี๋ยวก็หิว
ไปจะหิวน้ำแทนนะวิ่งไป
หัวใจ
เขาดูขุดแบบรวดเร็ว
หัวใจพิเศษอ่ะนะ ทำไมไม่คราฟถังมาสองถังเลย
เราสามารถเอาขนแกะไปใส่โคไกเดอร์แล้วก็ได้สตริงได้ เราไม่รู้
ก็ไม่บอก
โอเค
อะไรว่ามันมีสถานะหิวแบบไม่หิวด้วยเหรอ เพิ่งรู้นะเนี่ย
ต้องใส่เราไม่เจ็บมั้งเลยไม่หิว
เฮ้ยมาจากไหนกันวะ
ฮะ อะไร
ใคร
ไม่พวกลุงลุงเนี่ย
อ๋อเพิ่งเกิด
พลังของบ้าน
เราทำตรงนี้ให้ลุบ้านลุง
โอ้หัวใจทอง
มันจะมีไอ้
เช
Battle Burrito อยู่อันนั้นโกง
อะไรนะแบทเทิลบริโทส
เดี๋ยวขอแยงมุมเอาบอกแยงมุมไปทำไว้นั่นก่อน
บริโต
ที่เก็บน้ำฝน มาหมด
คิดยังไงคิดยังไงอาหารเม็กซิกันในยุคเมดิวัล
มันคือวัวปักกิ่งใช่ไหม
โอ้ยเหี้ย ตรงนี้มีเลวีนด้วยเออ
มีมี ทำไมเราว่ายน้ำแล้วหัวทิ่ม ผมสงสัย
แบนไอยูชูเต Good morning teacher
เสือก
How are you today
เสือก
บอกเลยเพลงแต่เพลงนี่ผมบอกอายุกันมากเลย ทำไมเราเห็นอืมอืม อืม อ๋อไก่แบบไม่นั่นไก่แบบตุรกี
อะไหนวะ อะไรคือไก่ตุรกี
ไก่งวง
ไม่ใช่มั้ง แต่มันไม่ไม่ได้งวงขนาดนั้น
เตอร์กี้
อืม
ขอทำที่เก็บน้ำฝนสักสิบอัน
โตเอนชานแล้วก็ดิสเอนชานเมนต์
ขออนุญาตลองมือบอล โอเคมันทำไม่ได้
ชื่อบอล
เอาเนื้อไป
ต้องใช้ควอตซ์ใช้บล็อกเพชรใช้บล็อกลาพิส งั้นขอเพชรทำชุด อุปกรณ์ยังใช้เหล็ก
อุปกรณ์ใช้เสร็จแค่อาวุธใช้เพชรไว้ก่อน เราจะมีแรงไหม
เอาแยงมุม <laughs> แยงมุมหมดเออ
ไม่มีคนแก่
คนแก่อยู่นี้
เสื้อขนแกะ ไหน
งั้นก็
เอาไปแปลงเป็นสตริงดีกว่า
ขโมยมามามาปั่น ขอขโมยมาปั่นหน่อย
อะไรบินมาอ๋อ
เฮ้ย
เอเดอร์แมนมิวแทน
อยากได้วะอยากได้วะ
รอ เรามาถล่มบ้านแล้วกัน
อยากได้ไอ้เชี่ย
เพชรไปไหนหมดวะ
มาดิ มาดิ อยู่ไหนอะ ไปไหนล่ะ
อยู่หลังบ้าน
ตรงนี้
เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ
บนหลังคาบ้าน
แล้วมันไปทำ บนหลังคาฮะไปทำอะไรบนหลังคา
อะไร ทำลายบล็อก
ว้าวทำอะไร
ตีโดนกู
แก้วๆอ่ะ
เออ
<laughs> ขอโทษ ว้าวไปทำไมเจ๊แก้ว
หยุดดาบยาวก่อนดิ
ตายตายตายเอ้ยเลือดไม่พร้อมอ่ะใครก็ได้ อ่ะโดนกูโดน
ได้ Ender Pearl
ตาย วาย
เราไม่ตายเรา เรามีหัวใจที่ทรงพลัง
ไม่ได้วะตัว
ใช่
กูตาย
นี่ไงได้ละเอาไปเอาบล็อกดินกลับไปอุดนี่
ทำไมเราไม่ได้มือ Enderman สักทีวะ
โอ้ mutant อยู่หน้าบ้าน
มีแพทริก
โอ้โหมาทั้ง mutant เอ้ยมาทั้ง mutant ซอมบี้เออกลับบ้านเลย
ไหน ผมคำราม
มัน มัน
มาช่วยตีหน่อยนะ
ตัวเบี้ยว อืมตอนหนึ่งเลือดไม่พร้อม แล้วมันก็ปาบล็อกเข้าบ้าน โอเค
ตายแล้ว
ตายแล้ว
งั้นกดรัวๆหน่อยที่ขวารัวๆ ที่ขวาเอาไอ้ก้อนมือ ได้ไหม ไม่ได้
ไม่ได้ แต่เหลือครึ่ง <laughs> มันเหลือมันเหลือครึ่งหัวใจแล้วไง
โดนเมจิกเข้าไปเอาค้าง
ค้างเลย
แล้วเขายังยืนอยู่ตรงนี้เพื่ออะไร
ขาวค้าง
รู้สึกเอ็น mutant พวก mutant เริ่มสู้สบายแล้ว
มันไม่เหมือนเมื่อก่อน
ไอเชิด
อ่ะ ก็หนึ่งนะพี่ปั๊บมันไปขโมยบล็อกนี้ตรงไหนมาใช้นะ
อ่ะ
ขโมยจากหน้าบ้าน งั้นขอฆ่า Enderman ข้างนอกบ้านก่อน
What
No shit.
What's going on today? Why hello there?
พี่ปั๊บผมเจอ bomber
อะไรดิเตอร์บอมเบอร์ ไหน
bomber มันกำลังมา bomber กำลังมา
บอมเบอร์ตายแล้ว
ผมไม่มีธนู bomber เขาต้องเขาต้องจะเล่นบ้านคุณ งั้นเดี๋ยวเอาบล็อกนี้แอบไว้เนี่ย เผื่อวันหนึ่งจะได้ใช้
โตขอเพชรคืนหน่อย
เอา
อ่ะ
ขอเพชรมาใส่กล่องหน่อยเพชรหายไปไหน
ไม่อยู่กู
เอ้า แล้วอยู่ไหน
เนาะ แล้วมันอยู่ไหนอ่ะ นี่ไงเพชรอยู่กล่องนี้เพชรอยู่กล่องกล่องกล่องแปลกประหลาด
โอเค ขอเกาะหน่อย
ขอก่อน
ในเวลาเปลี่ยนเกาะแล้ว
ขอเพชรหน่อย เพชร รอเขา
<laughs> เอา
รอรอ
หมุนนิดนึง เมาส์หมุน
เมาส์หมุน
นัดขอสี่นัดขอสี่เพชรหน่อยพี่จะได้รองเท้าละ
โกดิ ผมโดนโตเขาขโมยเพชรไป รอเขาก่อน
แป๊บนึงแป๊บนึงครับของ โอเคไปไปไป
เอาได้
นะ
<laughs> ชึบชึบ อุปกรณ์ยังไม่ต้องทำเดี๋ยวเอาแค่นี้แหละ เชื่อเรียบร้อย
ก่อนรอมีตัวอินชานอยู่
เราแม่ง พร้อมกู้บ้านเก่าแล้วคืนละ
แป๊บนึง
โอเค
กูต้องการมอนมหาโหด
Need to go deeper
ลงเนเธอร์ก่อน
โอ้ ลากัวน่า
ผมเจอ คนใส่หมวกแก๊ป มาเดินตับมาเดินตับ
พี่เจอไก่
ตัวนั้นไม่อยากได้
โอ้ย ตอนนี้คือไม่เจ็บแล้วอ่ะพอเป็นเกราะเพชรแล้วคือไม่เจ็บเลยอ่ะ
อยากได้แมงมุมยิงปืน
เอ้ากดตัว V เพื่อ Y D Weapon
เพื่ออะไร
Y D Weapon Master คืออะไรวะ
โต้ไปเอาไปเอาลาวามาอุดไอ้ตรงล้อมปราสาทเราหน่อยก็ดีนะเพราะรู้สึกมอนตกลงมาเยอะมาก
โอ้ยอยากเลยมอนมอนลาวามันเกิด
แล้วเราจะทำยังไงวางน้ำเหรอ
ขวางหนามเอา
วางหนาม
มอนตรงหลุมอย่างเยอะ
เฮ้ยผมอยากได้ตัวนู้น ไอตัวนี้ไม่อยากได้
ไปเลย
ไป
ไปแค่ตัวนู้น
มอนในหลุมเยอะมาก อ่าหมุน
วอต วอตแมงมุมเกิด
หนูเข้าบ้านหนูเข้าบ้าน
ฮะ
เฮีย
รัฐทุย
หนูบุก
Undead Ripper
เฮ้ยยังไงอีกตัวหนึ่งที่กูอยากได้แหม่
ไม่เจอกันนานเลย <laughs> แล้วตอบว่าไม่เจอกันนานเลย
แต่สู้เจอนกอีกรอบอะนกทำไมมันมันเพิ่มสักทีวะ
แป๊บนึงนะผมเจอเออผมกำลังอยู่อยู่นอกบ้าน
เฮ้ย no please no
สู้กับเบเฮมอด
เบเฮมอด
เหี้ยอะไรวะ แม่งปิง
โต้กูสามารถอัญเชิญมอนไฟได้แล้ว กูไปสู้กับมันตอนหลังไมค์มาจนมัน
ครับผม เองนะ
พาไปเก็บของหน่อย
ขอทำ summoning staff ก่อน
เอ อ ผีผีผี
summoning staff ใช้ Ender Pearl กระดูกอยู่ไหนหมด เออ ทองหนึ่งก้อน
อ่าพาไปเก็บของหน่อย
Summoning Summoning เป็น Aggressive
เฮ้ย
ท่านเองก็ summon ได้แล้วเหมือนกันเหรอ อ้าว
นอนไหนอะ ไป ช่วยกูเก็บของที
เราเป็นนักเวทแล้วเหรอนัด เฮ้ยอะไรเนี่ย มันมาจากไหนอะตัว
กูอยากได้เมเฮมมอสกับแอสทรอน เอาปิงอีก
เรามาถึงที่นี่แล้วเหรอเร็วยังอะ เอ้ยไม่อยากเชื่อว่าปรสิตยังอยู่
แห้งของปรสิต
เอ้ยปิงสั่นเลย
โอ้ยเหี้ย
สีฟ้าเพิ่มมา
มันมากันแล้วมันมากันแล้วมันมากันแล้ว
มันมาแล้ว แต่ยาย
โอเคกูขุดหลุมแล้ว
อ้าบักงูด้วย
คุณเอาเบะยูระยูระกูขอหมดหลอดเลย